สวัสดีครับ วันนี้มีตัว Panasonic นะครับ รุ่น พี ที เอ อี เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ Support สาม ดี นะครับ มาด้วยอาการแบบนี้ครับ ตึงนี่ครับ ก็คืออาการเสียของรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานเยอะแล้วนะครับทำให้ตัวสีเพี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเลอะไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะเอาสัญญาณภาพเข้านะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่า อ่าเสียเยอะเสียมากเสียน้อยขนาดไหนนะครับ ครับพอเอาสัญญาณภาพเข้าไปแล้วครับ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีฟุ้งของตัวด้านบนนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นอาการเสียของตัวโพลาไรซ์นะครับ ตัวฟิล์มนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับเพราะส่องดูแล้วมันมันย่นย่นๆนะครับ ถ้าเป็น อาอาการเสียของโพลาไรซ์แบบกระจกนะครับ มันจะเป็นออกเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับ อ่ะพอดีพอดีเครื่องตัดสัญญาณภาพตัด โอเค อ่ะ ก็ออกออกเป็นสีชมพูนะครับ ตอนนี้คือแก้น่าจะ น่าจะเป็นฝั่งสีเขียวนะครับ เพราะตัวฝั่งไหนมันเสียมันจะล้นออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขในส่วนของตัว อ่าโพลาไรซ์ครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้ นี่ มุมเนี้ยจะเห็นเห็นรอยย่นของของตัว โพลาไรซ์ที่ว่ามันโดนความร้อนและมันย่นนะครับ เห็นไหมอ่า มันจะออกเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการแก้ไขในส่วนของ ตัวโพลาไรซ์ของ Panasonic เอ อี เจ็ดพัน ครับผม สรุปนะครับ เปลี่ยนไปสองชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นที่ว่ามันไขว้กันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยที่ว่า อมองแล้วภาพออกมาเป็นริ้วๆนะครับ จะเป็นชิ้นนี้นะครับ ตัวแล้วชิ้นนี้ก็จะเป็นแตกๆนะครับ แล้วก็เป็นดวงๆนะครับ ตามตามนั้นเลย ตามนี้เห็นไหมดวงๆอันรอยแตกตรงนี้ตอนตอนแกะออกมานะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ ฟิล์มฟิล์มฟิล์มโพลาไรซ์ที่เขาติดมานะครับ แต่ว่าผมติดอ่าผมใช้ โพลาไรซ์แบบประหลอดติดนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้ผมเปิดเครื่อง test ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เอาสัญญาณ Input เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ภาพที่ออกมาก็จะนี่เห็นไหมพอภาพออกมาแล้วมันจะอยู่ในโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ อ่า ก็ตัวนี้คลิปนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ จบปิดคลิป เออโดย <laughs> ตัวทีปิดจ็อบอ่าอย่างสวยงามนะครับ อันนี้เว็บของผมเองอ่าเอ่อเว็บไอ้โทษทีช่องของผมเองนะครับ เดี๋ยวจะมาดู โอ้ตรงนี้โทษทีโทษทีโทษที อ่าเดี๋ยว test อ่า โฟร์ เค สวยๆงามๆดีกว่าครับ อืมอืมอ่า เห็นไหมครับ ภาพออกมาก็จะสวยงามนะครับ เอ่ออาจจะมีอ่าเหลื่อม อันนี้ความเหลื่อมเนี้มันเป็นตามอายุการใช้งานของมันนะครับ จะนิดเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น โฟร์ เค ภาพ โฟร์ เค ออกมาสวยงามนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ test ตัวนี้ดีกว่า ลองดูนะครับ อ่า สักครู่โฆษณาก่อน อ่า เครื่องนี้เครื่องไว้ test นะครับ <laughs> เป็น Mac ที่เอาไว้ test อ่า ดู มันจะสวยงามเหมือนวันนั้นหรือเปล่า ปรับเป็น โฟร์ เค เลย อ่า ถึง อ่า ตัวสัญญาณเนี่ย Input เข้า โฟร์ เค ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเอาออกมาได้แค่เป็น Full เอช ดี นะครับ ก็ดูฝั่งนี้ด้วย อ่ะ ดูฝั่งนี้เลย อ่า โอ้ แต่ว่าเครื่อง เครื่องตัวนี้มันช้านะครับ ใช้ตัวสเปคต่ำนะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ออกก่อน อ้าว จะได้ดูชัดเจน นี่ ก็ อ่า ถ้าจำคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่ผมลงใน ยูเรียวของ Facebook นะครับ ไปตามดูในช่องของผมนะครับ บี เค เจ ฝั่ง Facebook นะครับ อ่า ผมที่ผมเทียบ ผมเทียบภาพระหว่าง ตัว ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ ของ Epson กับตัว อ่า Dell นะครับ Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่เป็น Full เอ่อ ที่เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ นะครับ ภาพที่ออกมามันจะเหมือนกันกับตัวตัว Dell เลยนะครับ กับเครื่องนี้นะครับ ตัวของ Pana เอ อี เจ็ดพัน นะครับ นะครับ ภาพสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยนะ เห็นไหม จากเทียบให้ผมที่ผมถ่ายให้เขาดูก็คือว่าฉากข้างบนกับลงมาข้างล่างครับ เวลาเราดูไกลๆครับ อันนี้เป็นภาพสีดำ background เป็นสีดำนะครับ เหมือนกับมันลอยอยู่กับอยู่ที่จอภาพอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะมันลอยอยู่กับจอภาพเลยเห็นไหมเนี่ยออกมาแบบนี้เลยฮะ เทียบอันนี้คือสี กลมกลืนกันเลยกับตัวฉากข้างบนนะครับ ตัวจอนะครับ ทั้งทั้งที่อ่าตัว ตัวแสดงภาพมันมีแค่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ ที่เป็นข้างบนข้างล่างเนี่ย แบบนี้นะครับคือว่าสวยงามนะเห็นไหม ตามช่องลงมา คือมันจะไม่เวอร์นะครับ เวลาแสงออกมาแบบมันจะไม่โอเวอร์แบบข้างนอกเห็นเป็นขอบนะครับ คือภาพออกมาอย่างก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามเอาไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ